ฮัลโหลกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะอาวันนี้นะคะเราก็มาพบกันที่ช่องยับแน่สล็อตอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนนะ อ่ะวันนี้ขออนุญาตเจอกับเจ้าเกมหนูแห่งโชคลาภนะจ๊ะแล้วขออนุญาตจัดงบกันที่หนึ่งร้อยบาทและ bet ที่ bet หนึ่งบาทนะจ๊ะทุกคนนะอ่ะ ไม่พูดช้าเลยหรอเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะทุกคนนะ เมื่อวานจะสาวทำไปแต่ขนมากวันนะอ่ามาไวดอกแรกจัดไปครับทุกคนนะที่หกบาทจ้า ก็ใครที่ผ่านมาแล้วนะคะทุกคนครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะครับส่วนคำเตือนคลิปนี้นะครับน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีช่องเราไม่แนะนำให้ทำตามนะคะทุกคนนะอามาดอกแรกให้มาหนูขึ้นกระโดดมาที่บนหลังคาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่าไล่มาหมุนหมุนซ้ำๆมาถั่วดอกนี้ยังไม่เข้ามานะ ขอดอกนี้หน่อยขอดอกดอกนี้หน่อยอ่ามา รางวัลก็โดนเราเริ่มนี้มาแล้วนะจ๊ะอ่าทุกคนมา ดอกแรกให้ใหม่ทักทายกันเลยนะจ๊ะทักทายกันเลยนะทุกคนนะมา โอเค เริ่มกันเลยนะครับทุกคนนะ จัดไปที่เงินรางวัลระดับซุปเปอร์นะครับที่หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนนะมาปรับเทอร์โบกันเลยนะจ๊ะทุกคนนะ ไหลเรื่อยๆกันก่อนนะจ๊ะ กระโดดอีกเหรอมากระโดดถี่ซะเหลือเกินชอบกระโดดหนูชอบเขาเรียกว่าต้องเขาต้องเรียกว่าหนูชอบออกกำลังกายนะทุกคนนะหนูกระโดดนะทุกคนนะ มา ขออนุญาตไล่บิดมาไล่มาเรื่อยๆมา อันนี้โอ้โหเก่งกันชัดๆเลยมา เอากระโดดติดติดกันเลยนะทุกคนนะกระโดดติดกันเลยนะทุกคนนะมาว่าถ้าได้ขอถั่วหน่อยหนูมันชอบกินถั่วหรือเปล่าเอาไม่เข้ามานะ ส้มเอามาได้อยู่ ก็ได้สองบาทกระโดดกระโดดไปนั่นแหละทุกคนนะมา ถั่วมาเรียกกันดอกนี้ คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนนะคอมเมนต์กันขอเกมกันมาได้เลยนะส่วนลิงก์นะครับจะอยู่ข้างล่างนะครับทุกคนนะฝากถอนขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะฝากถอนขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ รีบจิ้มเลยนะทุกคนนะรีบจิ้มได้เลยนะทุกคน โอ้โห จัดไปคำเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ที่หนึ่งร้อยบาทดอกแรกนะครับทุกคนนะ มาไหลมาอย่าโอ้โหลั่นมาอีหู ติดผีกันเลยนะคะทุกคนนะรัวสับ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 ไปเลยนะทุกคน โอ้โหลั่นเวอร์ ลั่นเวอร์ลั่นเวอร์ จัดไปครับทุกคนรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะทุกคนนะ มา จะยังไงต่อจะยังไงต่อกันนะ เอาลั่นมาสวยอีกแล้วนะ จัดไปที่หกบาทนะครับทุกคนนะ ส้มเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะ เริ่มเลยมาเรื่อยๆกันแล้วนะอ่า กระโดดมาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห จับบนหลังคาแล้วนะทุกคนนะจับบนหลังคาแล้วนะทุกคนนะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยอ้าว หกบาทมาแค่นี้ก็เอาแหละ เนาะ เข้าเท่าไหร่เลยก็เออนะทุกคนนะ โอ้โหเต็มกระดานเลยดอกนี้มา เต็มกระดานเลยดอกนี้มา สวยๆสุดๆจุกๆไปเลยนะจ๊ะทุกคนนะ โอ้โห สุดซ่าเหลือเกินจะไปที่เงินรางวัลระดับซุปเปอร์ก้อนโตนะครับทุกคนที่หนึ่งร้อยบาทเช่นเดิมเช่นเคยนะครับยังไม่เปลี่ยนเบ็ดมา ขี่อีกแล้วจ้าท่านผู้ชมรางวัลก้อนโตยี่สิบนะ ค่าขนมกรุบกริบนะเอา ฮะ มันแบบนี้ก็มีเหรอทุกคนแบบนี้ก็มีเหรอแบบนี้เอาจะกระโดดเหรอ ไหนยาวๆกันก่อนนะทุกคนนะ สวย สวย มามาผัวลั่นมายังไงเอ่ย จัดไปที่สิบบาท สวย กระโดดกระโดดอ่ามาครับทุกคนจ๋า มาครับทุกคนจ๋า กระโดดเก่งซะเหลือเกิน ยังไงเอ่ย เต็มกระดานเข้ามาแล้วดอกนี้โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god สวยแรง จะไปใช้เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนมาแล้วก็ไหลไปไหลมานะทุกคนมาก็เริ่มจะได้อยู่นะ อ่าลั่นแตกมาอีกแล้วนะทุกคนนะลั่นแตกเข้ามาอีกเร็วนะรางวัลก็ต่อจากไปที่เงินรางวัลเมกาสี่สิบบาทจ้ะ สมมา สวยเลยโอ้โหดอกนี้รู้เรื่องแหละ เข้ามาทีทีสับสับ รางวัลก้อนโตนะทุกคนนะ อ้าว โอ้โห ถี่แบบนี้มันก็มีเหรอวะ มันก็มีเหรอวะทุกคน มาเราขออนุญาตปรับเบ็ดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นอีกสักก้อนนะ ขอเข้าสักหนึ่งร้อยมาก้อนโตอีกสักก้อนนะ อ่ามาอีกแล้ว สวย อ่าอ่ายังไง สวยเลย เต็มกระดาน สุดมากทุกคนนะ โอ้โห แจ๋วจ้าบเลยแจ๋วจ้าบเลยนะ จะไปที่รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์มามาแล้วนะปรับ bet กันก่อนนะทุกคนนะ เอากระไรพุ่นละมาสิบบาทนะคะทุกคนนะเอา เอา มา มันเอาแล้วว่ะมันเริ่มแล้วล่ะ โอ้โห ไปครับทุกคนนะมา ขอยาวๆกันหน่อยนะทุกคนนะ รู้มา กระโดดไหมอ้าว กระโดดสักเก่งซะเหลือเกินนะหนูกระโดดเก่งมากซะเหลือเกินนะทุกคนนะ รู้มาเอาว่าผู้จะเข้าแล้ว ถุงทองข้อถุงเอา อ่าอย่างนะรู้มาตอนนี้ห้ามพลาดมา จัดไปที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคนนะ มา ขอปรับเป็น ออโต้หมุนนะครับ ที่สามสิบหมุนแรกนะจ๊ะทุกคนนะ ก้อนโตก็มาถี่ๆเลยนะจัดไปก้อนโตที่สองร้อยบาทนะครับทุกคน อ๋อมาอีกแล้วนะทุกคนนะที่สองร้อยบาทเช่นเดิม ก็ได้เยอะอยู่นะ เอามันจะแตกแตกหนักไปไหนวะทุกคนนะ ทุกคน อันนี้มัน เกมเราแกล้งเราไปเนี่ยหรือว่าเรา มากับดวงเนี่ยทุกคน มัน รุ่งมาแล้วนะทุกคนนะเอามือโดน ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ เอามาอีกแล้วเห็นไหมทุกคนโอ้โหไม่เล่นตามไม่ได้แล้วนะ ไม่เล่นตามไม่ได้แล้วนะทุกคนนะ โอ้โหจิ้มลิงก์ตอนนี้เลย ทันนะทุกคนนะ จัดไปเลยวัวแห่งหนูแห่งโชคลาภ หนูโชคลาภอะไรเนี่ยมา โอ้โห บอกเลยเวลามันคูณมันคูณสิบคูณหนักเลยทุกคนเวลาจะแตกมันแตกจุกซะเหลือเกินมันคูณสิบให้เลยนะทุกคนนะอ่ะ มาอีกแล้วว่ะ โอ้โห คูณร้อยเดียวนะเนี่ย คูณร้อยเดียวนะเนี่ยโทษนะ ฮะ แรงเลยนะคูณร้อยเดียวนะเนี่ย มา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  ถ้าก้อนโตอีกก้อนนี้ลั่นมาแล้วจะพอแล้วนะเอามา จะพอแล้วจริงๆจัดไปที่ก้อนโตสองร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคนนะโอเคครับเป็นไงกันบ้างคะทุกคนครับวันนี้นะครับเราก็ขอจบคลิปแล้วนะครับเพียงเท่านี้ มีกิจกรรมดีๆใหม่ๆเราเจอกันอย่างแน่นอนวันนี้เราก็แตกอย่างสนุกสนานมากเลยนะครับโดดดีดเก่งมากซะเหลือเกินส่วนวันนี้นะครับเราก็ขอจบคลิปแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ